ก็สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปสาธิตในการใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรม ปลดรายเดือนนะครับ โดย โปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะทำงานกับ RPMB key นะครับ ก็จะมี method อยู่ทั้งหมด 3 method มี th worldwide แล้วก็ AIO นะครับคำอธิบายก็ตามนั้นเลยนะครับ มีรูปแบบของ PD ลงท้ายด้วย F ตัวเดียว แล้วก็ลงท้ายด้วย 2 ตัว เช่น BF CF GF JF อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ รวมทั้งหมดเป็น 6 รูปแบบนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองคำนวณกันสัก 1 ตัวก่อน ผมจะลองเป็น y15s เห็นไหมครับ ตัวนี้ลงท้าย 2 หลัก เป็น GF ใช่ไหมครับ ก็จะ เลือกเป็น method ของ XF นะครับ IMEI เนี่ยเราจะเลือกเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ลบไป 2 ตัวก็พิมพ์ 2 ตัว ลบ 3 ตัวก็พิมพ์ 3 ตัว หรือจะกด random IMEI ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง make ด้วยการพิมพ์เอง อันนี้มันจะให้เลือกไฟล์เดิมนะครับ แล้วก็มันจะให้เซฟ มันก็ตำแหน่งเดิมเลย สังเกตว่า IMEI เนี่ยมันเหมือนกับที่เรา พิมพ์ในช่องเมื่อกี้ถ้า random เองก็ มั่วๆมาอย่างเงี้ยโปรแกรม generate ให้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเซฟตามที่มัน generate มา มันก็จะระบุนะครับว่าที่เก็บอยู่ตรงไหน เราก็ ไปยังตำแหน่งที่เราเก็บไฟล์ไว้ก็ได้นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ผมสร้างมา 2 ตัวนะครับ ทั้งแบบเปลี่ยนเองแล้วก็แบบ random อันนี้คือ พวก ลงท้าย 2 ตัวแล้วก็ โอเค เดี๋ยวลองต่างประเทศนะครับ อันนี้เมื่อกี้ของไทย อันนี้ของต่างประเทศของมาเลเซีย เป็นลงท้าย 2 ตัวเหมือนกัน ก็จะใช้เป็น method worldwide ww แต่ว่าลงท้าย 2 ตัวก็จะเป็น xfww นะครับ ก็ random IMEI เลยก็ได้ แล้วก็เลือก RPMB ขึ้นมา แต่ถ้าจะใครจะพิมพ์เองก็ ลบกี่ตัวก็ใส่เท่านั้นนะครับ อย่างนี้ เราก็จะเห็นว่า IMEI ถูกแก้ไขกับ RPMB ตัวนี้แหละ หรือถ้าเราจะลองรุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวจะลองหา หลายๆแบบมาให้ดูนะครับ มันจะมีแบบลงท้ายตัวเดียวด้วย แล้วก็มีแบบที่ไม่รองรับด้วยก็มีนะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหม ก็จะลงท้ายอีกแบบนึง ตัวนี้ก็เห็นไหมครับ อันนี้ไม่มี IMEI ไม่มี IMEI เนี่ย มันจะเป็นจุดอย่างนี้เราสามารถ random IMEI แล้วก็เลือกทับไปได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ไม่มี IMEI แต่ว่ามีรุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ th ทับไปเลย หรือถ้าไม่มี IMEI แบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้ AIO นะครับ ถ้าเกิดว่า มันถูก เคลียร์มานะครับ เคลียร์มาเป็น ค่าว่างเนี่ยใช้ AIO อันนี้เดี๋ยวผมจะหาตัวที่เป็น F ตัวเดียว อย่างนี้เป็น F ตัวเดียวจะเป็น method F นะครับ เราก็จะเลือกเป็น GH F ลงท้าย F นะครับ PD ลงท้าย F ก็ random IMEI ไปเลยก็ได้ ง่ายดี แล้วก็ save ไปดู มันก็จะโผล่มาละ เราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่ไม่รองรับนะครับ จะเจอบ่อยบน Y3S นี่เห็นไหม นี่คือไม่รองรับนะครับ ถ้าโปรแกรม read RPMB ที่เอามาใส่ error แบบเนี้ย ไม่รองรับดังนั้น ถ้าเจอแบบนี้เครื่องนี้คือไม่ต้องทำนะครับ ก็ปล่อยได้เลย ก็ประมาณนี้ครับ ใครใจดีก็ donate ได้ Binance ID ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ